เห็นว่าคณะกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ยมีอิสระทางความคิดเรามีอิสระในการตัดสินใจแล้วตัวอดีตท่านนายกแพทองธารเองก็พูดชัดเจนว่าวันนี้เราจะยกเครื่องนะครับ
เคยทบทวนตัวเองไหมว่าทำไมภาพมันไปผูกติดแบบนั้นที่ทำให้คนไปจำแล้วก็ยังมีคำถามอยู่แบบนี้ตลอดซ้ำๆๆๆตอบกี่ทีคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อว่ามันตัดไม่ขาด
มันปฏิเสธไม่ได้ไงอย่างที่ตะกี้เปิดคลิปดูก็พูดชัดเจนว่าไอ้ความผูกพันทางใจเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอบอย่างไรก็ตามผมก็บอกชัดเจนว่าคณะกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ยมีอิสระทางความคิดเรามีอิสระในการตัดสินใจแล้วตัวอดีตท่านนายกแพทองธารเองก็พูดชัดเจนว่าวันนี้เราจะยกเครื่องนะครับจะไม่มีคนในตระกูลชินวัตรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการบริหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านประกาศชัดเจนแล้วก็ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารพรรคเนี่ยขาดแน่นอนนะครับ
มันเพราะอะไร
ส่วนเชื่อไม่เชื่อนะครับอันนี้มันนานาจิตตังนะครับมันอยู่ที่อย่างแรกเลยนะครับ คนที่เป็น แฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่อยากเชื่อเพราะว่าอยากจะให้ทางตระกูลชินวัตรยังคงอยู่กับพรรคแฟนคลับที่เป็นพรรคฝั่งตรงข้ามก็อยากที่จะคิดว่าไม่จริงหรอกยังไงมันปลดแอกกันไม่ได้มันถอยออกมาจากกันไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับผมไม่ได้ห่วงประเด็นนี้เลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีหน้าที่ในการทำงานเพื่อพิสูจน์ให้กับสังคมเห็นครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องยอมรับข้อเท็จจริงก่อนไหมก่อนที่จะอธิบายว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีการบริหารแบบเดิมแสดงว่าของเดิมมันมีปัญหาใช่ไหมที่คนเขาพูดกัน V1 V2 V3 เดี๋ยวถามตรงนี้มี V2 จากต่างประเทศโอ้มีเยอะเหลือเกินก็ตัดสินใจกันไม่ได้
ไม่ได้เป็นลักษณะนั้นครับไม่ได้เป็นลักษณะนั้นแต่แน่นอนว่า ในด้านความคิดเนี่ยนะครับเราก็รับฟังนะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องท่าน ผู้อาวุโสที่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองท่านอดีตนายกที่เคยบริหารจัดการบ้านเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นพ่อลูกกับอดีตนายกเราด้วยนะครับถามว่ามีการพูดคุยกันไหมในเรื่องของหลักคิดในเรื่องของวิธีการเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ท่านจะปรึกษาหารือกันหลังจากนี้ผมก็มองว่ากระบวนการหากต้องมีการปรึกษาหารือในบางเรื่องก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายถ้ามันเป็นประโยชน์กับพรรคเป็นประโยชน์กับประเทศ
แต่คำปรึกษานั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอามาปฏิบัติตามแล้วกลายมาเป็นข้อขัดแย้งกันภายในพรรค
แน่นอนครับแน่นอนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามาครอบงำจะเข้ามากำกับดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการของคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ได้
เพราะว่าพรรคนี้น่าจะเป็นพรรคเดียวที่อาจจะมีคำถามที่จริงๆไม่ควรจะต้องถามว่าหัวหน้าพรรคมีอำนาจจริงหรือเปล่าพรรคอื่นเขาอาจจะ
ผมว่าคำถามนี้ก็มีคำถามนี้คำถาม
โอเคก็อาจจะมีนะบางพรรคผู้นำจิตวิญญาณของบางพรรค
ถามกลับไปถูกต้องแล้วประเด็นนี้คือคำถามกลับไปก็ คนก็ยังถามกันอยู่ว่าสรุปว่า ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคส้มยังมีบทบาทอยู่หรือไม่คนจำนวนมากก็ยังเชื่อว่ายังมีบทบาทอยู่ นะครับครูใหญ่ของพรรคสีน้ำเงินคนก็เชื่อว่ามีบทบาทอยู่นะครับคุณวราวิชเชื่อว่ามีหรือไม่มี
เชื่อครับ
ถูกไหมครับผมก็บอก
ไม่ใช่พรรคเดียว
ตรงกันแต่ว่าถามบอกว่ามี มีส่วนกับการบริหารจัดการหรือไม่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทางความคิดผมว่าก็คงต้องมีการรับฟังต้องมีการพูดคุยกันมันเป็นเรื่องปกติของสังคม
ซึ่งเราก็เข้าใจว่าถ้าพรรคอื่นเขาก็จะมีผู้นำจิตวิญญาณมีที่ปรึกษาผู้อาวุโสของเขามันแยกมันอยู่ที่ว่าเวลามาบริหารต่างหากว่ามันมีปัญหาหรือเปล่ามีอำนาจในการตัดสินใจหรือไม่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ในการบริหารจัดการผมยืนยันว่าชุดนี้เนี่ยบริหารจัดการผมพูดถึงชุดก่อนๆไม่ได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายืนยันว่าเราจะดำเนินการโดยความอิสระ